Scirocco คันนี้ของแต่งก็เกือบล้านแล้วครับ มีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราครับ โชว์รูม dcar ฮะวันนี้พามาดูเจ้าวัยรุ่นถนนย่น
ทำไมต้องถนนย่นนะพี่
มันแรงจนถนนย่นเลยอ่ะ ออกตัวนี่แบบ
อ๋อ ครับผม
วัยรุ่นถนนย่นก็คือเจ้า
วัยรุ่นถนนย่น
Scirocco คันนี้ครับที่ผมเปิดไปต้นคลิปก็คือของแต่งเฉียดเฉียดล้าน
ครับผม
มีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันครับอ่ะตัวรถ
ปีสองพันสิบเอ็ด
มันเริ่มกันที่ของแต่งเลยนะ
อ่ะ
ชุดคาร์บอนที่เห็นเนี่ยมาร์ค
ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นฝาเป็นลิ้นเป็นกระจก
เป็นลิ้น
side skirt หางหลัง
side skirt หางหลัง
diffuser หลังเป็นของแบรนด์ Fortec ทั้งหมด โอเค ไฟหน้าเนี่ยเป็นตัว minor change นะเขา
เบิกให้เรียบร้อย
เห็นเจ้าของเขาว่าประมาณแสนห้า
แสนห้า
เฉพาะไฟหน้า ชุดแต่งกันชนต่างๆ เป็น minor ทั้งหมดนี่ตัว R นะ
ตัว R ครับ
คันนี้จัดทรงครับ จัด fitment ด้วยโช้คจาก เค ดับเบิลยู วี สาม อันนี้ก็ประมาณแสนสามเดี๋ยวไปบวกเอานะครับ
แสนสาม
หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเอา
อ่ะ ครับผม บี บี เอส แท้ครับ
ขอบ สิบเก้า ครับนี่ก็แสนกว่าบาทเบรก
ขอบสิบเก้า ครับ
Sparta
เบรกสปาร์ต้า
Evolution ขนาด หก pot จานหน้า สามแปดศูนย์ จานหลัง
ครับผม
สามห้าห้า สี่ pot อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องราคานะฮะ Sparta
แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีแสน
สี่ห้าแสนอะ
เบรก
เกตชัยโย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะแค่นี้ก็บวกกันไปแล้วเท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะไล่มานะครับ
อ่า
ตัวรถสีน้ำเงินนะครับสวยมาก
ครับผม
side skirt อย่างที่ผมบอกนี่เป็นทรงนี้จะมีปีกวิงนิดนึงจาก
side skirt นี่ คาร์บอน
Fortec นะครับล้อหลัง
ครับ
บี บี เอส พร้อมเบรกเต็มๆแบบนี้สวยเลย
พร้อมเบรก สวยเลยฮะ
ไล่มาเรียวๆ หางหลัง
หางหลังครับ
อย่างที่บอกครับมาหางหลังก็เป็นคาร์บอนจาก
คาร์บอน
Fortec
ครับ
diffuser หลังเป็นคาร์บอนจาก Fortec ส่วนตัวท่อเนี่ยเป็นแบรนด์ของ
เป็นคาร์บอน
เอฟ ไอ Exhaust ก็เป็นทั้งชุดมาเลยนะครับตั้งแต่ข้างหน้าพักกลาง
ครับผม
ดาวปงดาวไปออกพักท้ายออกคู่มาแบบนี้แล้ว
ออก ออกกระโหลกโผล <laughs> มีชื่อเสียง
พ่อแม่สบาย
มึงอยากจะสักไหมล่ะ
ท่อตัวนี้จะมีวาล์วปิดเปิดด้วยแล้วก็มีรีโมทเดี๋ยวผมเอาให้ดูอยู่ด้านในนะครับโอเค Scirocco ก็ต้องอย่างที่บอกครับนี่เป็นรถที่วัยรุ่นชอบ
ครับผม อ่ะ วัยรุ่นชอบครับ
หนึ่งแรงสองเอกลักษณ์ดีรถสวยดูท้ายเขาแบบ
ครับ อ่า
เนาะสวดทรงเขาแบบ
ใช่ อบอวบหน่อยไหมพี่
แม่อวบเลยแบบสวยเลยนะครับ
อืม
ใครหาอยู่ต้องรีบเลยคันนี้ของแต่งครบครบสภาพรถสวย เดี๋ยวเรามาฟังราคาไปดูด้านในกันก่อนภายในก็จะมีชุดคาร์บอนนะครับ
สวย ครับ
อย่างที่ผมบอกครับ ครบชุดเลยไม่ว่าจะเป็นมือจับ
ครบชุดเลย ครับผม
ครอบเกียร์ต่างๆ คอนโซลคอนโซลต่างๆจากแบรนด์เดียวกัน
อ่ะ
Fortec เหมือนกันตัว
ฟอร์เทค
Paddle Shift เนี่ยก็จะมีใส่ตัวมีเนียมแต่งมาเป็นแบบเวลาตบจะได้ง่ายขึ้นให้มันยาวขึ้นมานะครับสวยงามเป็นสีน้ำเงินอ่ะตัวเบาะก็จะเป็นของ
อ่าได้ง่ายขึ้นใช่ครับ ครับผม
Sparco อันนี้เจ้าของเขาแจ้งไว้ว่าประมาณ
ปาโก
สองแสนเลยนะคู่นี้ หลังเบาะจะเป็นคาร์บอนแบบนี้
นี่สวย
สวยสวยมากนะ
สภาพยังสวยอยู่เลยพี่
สวยนะ
อืม
สภาพสวยเลยครับนะเป็นเบาะหลังแข็งแบบนี้แต่สามารถปรับระดับได้ด้วยลูกอ่ามันมีตัวหมุนตัวนี้
ใช่ อ่า ปรับพนักพิงได้
ถูกต้องครับไม่ใช่แบบเป็นหลังแข็งตายแบบพวก
ครับผม
เอส พี จีไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
อ่า อันนี้ก็สวยสภาพดีนะครับ แต่ที่ขาดไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรถเทอร์โบ
รถเทอร์โบครับ
ก็จะมีนี่ฮะวัด boost จาก Defi ติดแทนนี่เลย
วัสบูธ
cover ตามช่องแอร์ฝั่งขวานี่เลย
ครับผม
นะรองรับ boost สามบาร์ก็คือว่าวัด boost ตัวนี้รับ boost ได้ถึงสามบาร์
อ่า
อ่าแต่คันนี้ไม่ถึงครับคันนี้จูนแค่ stage หนึ่งเท่านั้นนี่หลังคาก็จะเป็นอย่างนี้หลังคากระจกบานใหญ่สลูปใหญ่อย่างนี้เลยเวลากลางคืนขับชิลมากหรือว่าแดดไม่ร้อนนะก็สามารถเปิดม่านได้
นี่ สามารถเปิดได้
ได้อารมณ์ทีเดียว มาดูหน้าตาห้องเครื่องครับก็อย่างที่บอกครับคันนี้เจ้าของบอกว่า stage หนึ่งจูนไว้นะครับของแต่งก็จะมีท่อกรองนะครับจากเอ
ครับ
พี อาร์ นะครับเป็นคาร์บอนแบบนี้เลยและนี่ครับอย่างที่บอกว่าเป็นแบรนด์คาร์บอนของเขา
อ่า ฟอร์เทค
Fortec นี่ครับก็จะเป็นตาโลโก้แบบนี้ เลย
ครับผม
รถตัวถังสวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนที่สำคัญเครื่องเป็นเครื่อง
พลิกคว่ำน้ำท่วม
สองพัน ครับลืมบอก สองพัน เทอร์โบเพราะฉะนั้นไซส์เนี้ย
สองพันเทอร์โบ
สองพัน เทอร์โบอ่ะเนี่ยเขาเลยเรียกถนนย่น
ถนนยนต์
รถเล็กๆแต่หัวใจมันใหญ่มาครับก็มาถึงราคาค่าตัวคันนี้
ครับผม
อะไรของแต่งบอกไปแล้ว
อ่า
อ่ารถเดิมๆขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่รถครบๆคันนี้ขายเพียง
ครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ
อ่า
เจ็ดแสนห้าหมื่น บวกลบแล้วแต่เครดิตลูกค้าสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อหาพี่เบสได้เลยที่เบอร์
แล้วแต่เครดิต ครับ ครับผม ศูนย์เก้าครับหกแปดหกแปดหกหกหกแปดเบสครับ
หรือมาครับศูนย์หกห้าห้าแปดห้าแปดแปดแปดครับมากินดีให้บริการครับ
อ่าเห็นรถสวยๆแบบนี้คุ้มๆแบบนี้อยากรู้ว่าถนนย่นเป็นไงต้องให้ไวนะครับ
อ่า ครับผม
อ่ะ
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมหรืออยากวิดีโอคอลดูรถ
ครับ อ่า
สามารถทำตามนี้ได้เลยครับ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ ไลน์ Official ของทาง dcar ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชท คุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์ การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอด ไลน์ Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย